จงจำเอาไว้อย่างหนึ่งนะว่า ไม่มีใครยอมรับ สิ่งใหม่อย่างง่ายดายหรอก เจ้าพยายามทำลายความเชื่อที่มีมานาน พวกเขาจึงไม่รักเจ้า ในตอนแรกพวกเขาจะล้อเลียนเจ้า พวกเขาจะใช้ความรุนแรง แล้วพวกเขาจะเลี่ยงเจ้า แล้วพวกเขาจะยอมรับเจ้า เจ้าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เพราะงั้นจงอย่าเสียความอดกลั้นและอดทน
มาให้ข้า คืนลูกให้ข้าเถิดพระเป็นเจ้า
ข้าทำให้ลูกของเจ้าฟื้นขึ้นได้ แต่ว่าเจ้า ต้องทำบางอย่างให้ข้า
ได้
ไปเอาเมล็ดผักกาด หนึ่งกำมือมาจากบ้านหลังหนึ่ง
ได้พระเป็นเจ้า ข้าจะไปเดี๋ยวนี้
แต่จำไว้ว่า เจ้าต้องเอาเมล็ดผักกาด มาจากบ้านหลังที่ ไม่เคยมีการตายเกิดขึ้นมาก่อนเลย ทุกคนที่เกิดมา ล้วนแต่ต้องตาย นี่คือกฎของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเด็ก หรือว่าแก่ ไม่ว่ามีความรู้หรือโง่เขลา ทุกคนต้องพบความตาย ถ้าข้า บอกเจ้าก่อนหน้านี้ เจ้าจะเชื่อข้าไหม พระจันทร์เผยความจริงนี้ ทุกค่ำคืนบนท้องฟ้า มันผุดขึ้น แล้วก็สว่างไสว ในคืนจันทร์เต็มดวง มันจะกลมมนสวยงาม ในคืนข้างแรม มันก็จะหายไป แต่มันไม่ได้หายไปไหนเลย มันก็แค่ซ่อนตัวเท่านั้น ลูกเจ้ายังมีชีวิตอยู่ มีชีวิตอยู่ในหัวใจของเจ้า